จะพาเพื่อนๆมาดูการแข่งรถที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก เงินรางวัล 612,774,000 บาท เขาเรียกว่า Indy 500 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และอยู่ที่รัฐอินเดียนา สนามแข่งรถอยู่ที่สปีดเวย์อินเดียแนโพลิส ซึ่งอยู่ไกลจากบ้านเกษราแค่ 20 นาที จะมีที่นั่งประมาณ 257,325 ที่นั่ง ที่นั่งก็จะรอบๆสนามยาวไปตาม 4 กิโลเมตร นี่เป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในโลก Indy 500 ก็คือการแข่งรถในระยะทาง 500 ไมล์ หรือ 804 กิโล 672 เมตร รอบสนามกว้างประมาณ 4 กิโล จึงต้องขับรถประมาณ 200 รอบจึงจะครบ 500 ไมล์ ในปีหนึ่งหนึ่ง จะมีทีมนักแข่งรถทั่วโลกมาสมัคร แต่ที่นี่คัดออกให้เหลือแค่ 33 ทีมที่จะไปแข่งใน Indy 500 นักแข่งมีทั้งผู้หญิง ผู้ชายไม่กำหนดเพศ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
รางวัลของผู้ชนะจะได้รับถ้วยรางวัลอันนี้ล่ะค่ะ
I need to kick the
พร้อมทั้งเงินสด 131,976,000 บาท ค่ะฟังไม่ผิดค่ะ 131 ล้าน มาแอบดูราคารถกันค่ะ ราคาตั้งแต่ 250 กว่าล้านเกือบถึง 400 ล้านบาท เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าทำไมรถคันเล็กๆจึงแพงจัง
A feel of discontent. I'm finally facing it Fearless.
การแข่งรถเขาทำกันเป็นทีม และมีการฝึกฝนมาอย่างรวดเร็ว เพราะต้องแข่งกับเวลา เปลี่ยนล้อหนึ่งข้างใช้เวลาไม่ถึง 3 วินาที และถ้าเปลี่ยนทั้งสี่ข้างใช้เวลาไม่เกิน 12 วินาที รถแข่งพวกนี้จะมีความเร็วไม่ต่ำกว่า 230 ไมล์ต่อชั่วโมง แข่งขันวันสุดท้ายจะเป็นวันที่ 20 พฤษภาคม อากาศเริ่มร้อน แฟนๆ ก็จะออกมาเชียร์กันอย่างสนุกสนาน
Burning the bridge that keeps us.
อินเดียแนโปลิสเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกในการแข่งรถ แม้กระทั่งที่ airport เขาก็มีรถแข่งมาโชว์ไว้ให้ดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ คงได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ Indy 500 นะคะ ฝากคิดถึงเพื่อนๆ ที่เมืองไทย และขอบคุณที่ติดตามจากอินเดียนาอเมริกาค่ะ